เอาแล้วสิทนายธรรมราชไลฟ์สดนะครับทุกท่านล่าสุดเลยนะครับผมมีประเด็นสำคัญ เออที่จะต้องมาแจ้งข่าวฟังไปพร้อมๆกันช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับทุกท่านนะ อ่ากดไลค์กดแชร์ให้จอนนี่นี่แหละไม่ได้ให้ใครหรอก ไม่ได้ให้ทนายธรรมราชนะให้ผมนะครับเป็นเพราะเป็นช่องผมโอเคผมก็ทำข่าวเพื่อเป็นกระบอกเสียง แล้วก็ดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปเป็นจบนะครับทุกท่านอย่ากดข้ามนะครับโอเค ปังๆคลิปนี้ให้ทุกท่านได้เห็นกันทั่วประเทศทั่วโลกก็ว่ากันไปนะครับมา
บอกได้เลยมันยังไม่จบ เราต้องดูรวมๆมันแค่ยกแรกครับ มันแค่ยกแรก มวยเขามีมวยสากลก็มีสิบสองยกนะครับ
โอ้
มวยไทย เวทีวันเนี่ยเขาสามยกนะครับ
ครับ
เวทีราชดำเนินก็มีห้ายกนะครับ
โอ้พูดถึงเรื่องมวย ก็ไม่แน่นะผมว่าเนี่ยอาจจะมีมวยจริงเกิดขึ้นก็ได้ นะครับเออ นะในนัดถัดไปเนี่ยผมว่าน่าจะมีมวยอยู่อาจจะอยู่หน้าศาลหรือว่า อยู่หน้าในนะครับผมเออ นะครับถ้าพูดถึงเรื่องมวยนะ นะครับน่าจะเป็นแบบนั้น
อันนี้มันเป็นแค่แค่เบรกแรกครับ
เอา
ยังไม่จบ
ยังไม่จบ
พรุ่งนี้ก็ขึ้นศาล
เออเปรียบเปรียบเปรียบมวยแล้วนะครับทุกท่านนะตอนนี้ทนายธรรมราชเปรียบมวยแล้วนะครับรอดูครับ
วันที่
อนาคตผมว่าน่าจะมีมวยให้ดู นาที่หน้าศาล นะครับศาลไหนไม่รู้นะเออต้องรอดูต้องรอดูอนาคตนะครับผมเร็วๆนะครับ
วันที่หนึ่งก็ฟังคำสั่งคดีแจ้งความเท็จที่ผมฟ้องอีกวันที่ยี่สิบแปดก็มีอีก
แจ้งความเท็จ
อ่ายี่สิบแปดสี่พฤศจิกานะครับอ่าสามสิบกันยานี่อีกนะครับสามสิบกันยานี่อีกแล้วสำนวนที่เตรียมไว้ตอนเนี้ยที่กำลังจะยื่นเนี่ย
โอ้ อ้อ
อีกเป็นสิบคดี
โอ้
อันนี้อันนี้บอกได้เลยของจริง
ของจริง
อันนี้ของจริงชัดๆ
อันที่อยู่ศาลเยาวชนสุราษฎร์นี่ไม่ใช่ของจริงนะฮะทุกท่านน้ำจิ้มว่าอย่างนั้นเท่าที่ผมฟังดูนะ โอ้โหต้องบอกว่าแต่ว่าผมต้องอยาก คือเอาจริงนะเรื่องคดีเชื่อมจิตนี่เราติดตามกันมาเนี่ย ผมก็ยังไม่เห็นคดีไหนแบบทนายธรรมราชชนะนะที่เกี่ยวกับเชื่อมจิตนะ ก็เห็นแต่ยกคำร้องยกคำร้องนะครับผม เออ นะ
ชัด แล้วข้อต่อสู้ยากครับแก้ยากผมบอกเลยเลยแก้
อุ๊ย ข้อต่อสู้แก้ยากด้วย เอาละสิครับงานนี้ใครเป็นใครไม่รู้ แต่น่าสนใจนะฮะทนายธรรมราชพูดประเด็นนี้นะครับทุกท่าน
แก้ยาก
อืม
ยูทูบเบอร์ที่ปากเจ๋วๆบ้านอยู่ทาง นั่นแหละที่โดนผมฟ้องไปนะผมบอก
บ้านอยู่ทางไหนล่ะใครจะไปรู้ก็บอกมาเลยอยู่ทางไหนนะครับผมร้อยเอ็ดโคราชอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องบอกมาให้ชัดนะครับ ยูทูบเบอร์ปากแจ๋วๆใครอ่ะ
ผมบอกได้เลยเดี๋ยวไปอีกสิบห้าคดี
อุ้ยไปสิบห้าคดีนะครับทุกท่าน แต่ถ้าเป็นยูทูบเบอร์คนที่ผมรู้จักนะ เขาบอกว่ามีมวยด้วย นะฮะจะมีมวยหน้าศาลเขาว่าอย่างนั้นนะ ไม่รู้ว่าวันไหนต้องรอดู นะครับหรืออาจจะหน้าสอบสวนกลางหรือเปล่า <laughs> นะครับหรือยังไงนะท่านรอดูนะ เออ คนนั้นเขาก็พูดไว้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมปากแจ๋วเหมือนกันคนนั้น <laughs> นะครับมันมีหลายคนที่ปากแจ๋วนะเพราะว่าพวกที่ทำข่าวเชื่อมจิตนี่ที่เป็นยูทูบเบอร์นะปากแจ๋วๆกันทั้งนั้นเอาจริงๆ
เดี๋ยวไปอีกสิบห้าคดี
อุ้ยเดี๋ยวไปอีกสิบห้าคดีว่าอย่างนั้นทุกท่าน ไม่ค่อยจะขู่เลยนะเนี่ยทนายธรรมราชไม่ค่อยก็จะขู่เลย สิบห้าเลยเหรอ บวกหนึ่งเป็นสิบหกอุ้ยสิบหกคดีเลยเหรอครับเนี่ยแล้วคดีอะไร
แต่ไม่ไม่ไม่ใช่ผมเป็นโจทย์นะ อีกคนนึงเป็นโจทย์นะครับเพราะว่าคุณไปโพสต์รูปหลายคนอ่ะ
อืม อีกคนนึงเป็นโจทย์ฮะ ธรรมราชต้องบอกว่าอีกสิบห้าคนเป็นโจทย์ไม่ใช่ว่าอีกคนนึงเป็นโจทย์เพราะคุณฟ้องทั้งหมดสิบห้าใช่ไหมล่ะคุณก็ต้องบอกว่าอีกสิบห้าคนเป็นโจทย์ นี่นะมันพูดให้ชัดหน่อยนะครับผม
ก็โจทย์ก็ต้องเยอะก็เป็นธรรมดา
อ่าโจทย์เยอะเป็นธรรมดา
เพราะว่าผมผมเคยฟ้องก่อนนะเนี่ยมันมีคนมาเอารูปยี่สิบคนไปขึ้นครับเอารูปเอารูปยี่สิบคนไปขึ้นแต่คนหนึ่งคนหนึ่งอยู่ชัยภูมิ
อ่า
คนหนึ่งอยู่
อ๋อ
เชียงใหม่
อ่า
คนหนึ่งอยู่ชลบุรี
ครับ
อยู่อีสานอยู่มุกดาหารทั่วหมดคือเขาโพสต์แบบนี้คล้ายๆกับยูทูบเบอร์โพสต์เนี่ยคือโพสต์
เออ อ่าคล้ายๆยูทูบเบอร์โพสต์โพสต์แบบนี้แบบไหนล่ะเอาฟัง
ปั้งเดียวสิบยี่สิบคน
อ่าโพสต์ปั้งเดียวยี่สิบคนโพสต์ปั้งเดียวยี่สิบคนนะครับ
ทุกวันนี้ หายไปเลยครับ
ทุกวันนี้หายไปเลย ช่องไหนทุกท่านช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะอันนี้ผมอยากรู้จริงๆครับที่บอกว่าทนายธรรมราชเคยฟ้องไปเนี่ยนะครับผม ฟ้องยูทูบเบอร์คนช่องนี้ไปนะ นะครับแล้วก็หายไปเลยช่องไหนวะที่ออกมาปกป้องพระพุทธศาสนานะครับผมเออแล้วก็ไปไปโพสต์ด่ายี่สิบคนอะไรทำนองเนี้ยหรือไปอะไรสักอย่างไม่รู้อะนะ เออ เออเป็นภาพยี่สิบคน ผมก็นึกไม่ออกว่ามันภาพไหนไม่ไม่ค่อยได้เห็นนะมันมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่กล้าพูดเลยตอนนั้นออกออกมาด่ากลุ่มปกป้องพุทธศาสนานะครับออกมาด่าว่าเป็นกระบวนการทำลายชาติออกมาด่าว่าออกเป็นพวก โกงกินแผ่นดินอะไรเงี้ยมาพูดเงี้ยแต่ขึ้นรูปยี่สิบคนแต่เขาไม่ได้พูดชื่อนะแต่ตอนพูดไปแล้วก็มีภาพขึ้นเงี้ย
อ๋อพูดไปแล้วมีภาพขึ้นบนนี้อะไรอย่างเงี้ย อ๋อเหรอผมก็ไม่ไม่ค่อยได้ดูก็เลยไม่รู้ว่าช่องไหนนะแต่ว่าใครรู้จักคอยช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยผมอยากรู้ว่าช่องนั้นหายไปไหน
เหมือนยูทูบเบอร์คนนี้เลย
เหมือนยูทูบเบอร์คนนี้เลย เหมือนเลยเหรอ เหมือนเหรอวะ อืมมันช่องไหนผมก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าช่องผมนี่ผมไม่เคยเอาภาพมาขึ้นอย่างนี้แล้วพูดนะ ผมไม่เคย <laughs> แต่ช่องผมแล้วผมไม่เคย นะฮะแต่ถ้าแชร์รูปแชร์อะไรผมเคยอยู่แชร์รูปแชร์อะไรผมเคยแชร์อยู่
เหมือนเลย
อืม
อันนั้นนะโดนไปยี่สิบคดี
อ๋อยี่สิบคดี
แต่ไม่ใช่ว่าผู้เสียหายคนเดียวนะเขาก็หลายหลายที่ก็โดนไป
ก็บอกไปสิว่าผู้เสียหายยี่สิบคนมันยากตรงไหนก็ยี่สิบคนยี่สิบรูปอะก็ยี่สิบคน ผู้เสียหายยี่สิบคนก็จบ นะครับพูดอะไรพูดไม่ชัดเจนนะครับผม
ก็โดนไปหลายที่ครับอันนี้ก็ก็บอกได้เลยว่าผู้เสียหายทุกคนเนี่ยเขาเขาก็เตรียม
เออ
เล่นคุณแล้วนะครับ
อ๋อผู้เสียหายเตรียมเล่นคุณแล้วแสดงว่ายังไม่เล่นแทนที่จะเล่นพร้อมกันเลยนะครับผมสมมุติว่าสิบห้าจังหวัดคุณก็ต้องรีบฟ้องสิบห้าจังหวัดพร้อมกันเลย นะครับ เออ แล้วไอ้ไอ้ไอ้ยูทูบเบอร์ปากแจ๋วคนนั้นรับรองหนีหางจุกตูดแน่นอน นะครับถ้าโดนพร้อมกันขนาดนั้นนะผมสิบห้าจังหวัดสิบห้าคดีใช่ไหมล่ะ นะครับ หนีหางจุกตูดแน่นอนเชื่อผมทนายธรรมราชจัดมันเลยเอออย่ารอช้าอย่าไปรอนะครับรวบทีเดียวเลยพร้อมกันเลย หมายความว่ายังไงเอา ก็คุณเป็นทนายให้กับทุกคนอยู่แล้วให้คำปรึกษาใช่ไหมล่ะอ่ะคนนี้ไปวันนี้นะสมมุติว่าอ่ะอ่าคนนี้จังหวัดชลบุรีใช่ไหมนัดพร้อมเลยคนนี้กรุงเทพคนนี้เชียงใหม่เชียงรายอ่าคนนี้บึงกาฬร้อยเอ็ดหนองคายอ่าคนนี้ชลบุรีอ่าคนนี้อ่าอ่าอะไร สุราษฎร์คนนี้กระบี่อ่าคนนี้ภูเก็ตนะพวกคุณก็ต้องนัดเลยเลยว่าเออเนี่ย นี่นะวันนี้นะเออวันที่ยี่สิบเนี่ย ไปยื่นฟ้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องพร้อมกันเพราะว่ามันเป็นภาพเดียวกันไงนะครับผมภาพเดียวกันแล้วจะไปรออ่ะวันนี้วันพรุ่งนี้คนนี้ยื่นพรุ่งนี้ยื่นตัดไปยื่นนะครับมันก็ดูแปลกๆนะก็ถ้าจะทำจริงๆมันต้องทำพร้อมกันไปเลยนะเออ ถูกไหม
เตรียมเล่นคุณแล้ว อันนี้ผมบอกเลยว่ารอดยาก
อันนี้ผมบอกเลยว่ารอดยากโอ้โห นะครับทนายธรรมราชผมยังไม่เห็นคุณเอาชนะ ไอ้ คนไหนเลยนะเอาจริงๆนะที่คุณฟ้องไปนะก็เห็นยกตั้ง ทุกคดีที่เห็นยกนะที่เกี่ยวกับเชื่อมจิตนะก็เห็นยกอ่ะ ของ Daily News ก็ยกนะครับผม ของใครอีกเคยฟ้องใครอีกอาจารย์จตุรงค์ไหมตอนก่อนหน้านั้น ใช่ไหมของคุณแพรรี่ยกไหม อ่าของ ของพี่หนุ่มเอาของพี่หนุ่มยัง <laughs> ของพี่หนุ่มยังยังอยู่ในกระบวนการ เอ่อล่าสุดอ่ะ อ่าพี่อ้อพี่อี้พี่เปียก อันนี้ยกไหมล่าสุดนี่ที่ไปเนี่ย หรือยังไง มีอะไรอีกไหม คิดก่อน <laughs> มันมันเยอะเราก็ไม่รู้ผมเราก็ผมก็จำไม่ก็ได้นะผมทำหลายข่าวนะอ่ายกไหมเนี่ย นะครับชนะสักอันหรือยังเนี่ย หรือยังครับชนะหรือยัง
ยากครับ
ยากครับ
มันชัดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเอาภาพไปตัดต่อ
มันชัด เพราะว่าเอาภาพไปตัดต่อ เอ่ยชื่อสิ ใคร เอาภาพไปตัดต่อเดี๋ยว ใครเอาภาพไปตัดต่อทุกท่าน ช่องยูทูบเบอร์ปากแจ๋วเอาภาพไปตัดต่อเลย ใช่เหรอ <laughs> เดี๋ยว มันใช่หรือเปล่า อ่ะ ไปต่อทุกท่าน
นะครับเอาภาพไปตัดของคนอื่นไปตัดต่อ ไปตัดต่อในลักษณะที่ ภาพของพวกตัวเองเนี่ยตัดต่อเป็นอะไรนะ ถ้าถ้าภาพเราเองเราตัดต่อแล้วไปโพสต์
ภาพอะไรนะ อเวนเจอร์ กำลังจะพูด อเวนเจอร์ แต่ไม่ยอมพูด คือเข้าไปตัดเอาเป็น อเวนเจอร์ ใช่ไหมล่ะ คือเขาเขาเอาตัว อเวนเจอร์ มาแล้วเอาไปหัวไปใส่เฉยๆ นะครับผม เออ เอาภาพหน้าตาไปใส่เฉยๆ มันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ ส่วนอีกอันนึงที่ผมเห็นนะครับผม เป็น เป็นเรือผี เดี๋ยวผมให้ขึ้นให้ดูนะ เป็นรูปเรือผีเนี่ยนะ
โพสต์มันไม่ผิดนะ
อ่า
แต่ไปเอาภาพของคนอื่นมาตัดต่อแล้วก็ไปโพสต์ลงเนี่ยหรือไปแชร์ลงไปเนี่ยอันนี้มันผิดพรบคอมมาตราสิบหกนะครับ
อืม อืมหรือไปแชร์ก็ผิดว่าอย่างนั้น พรบคอมมาตราสิบหก เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพตรงนี้ทุกท่านเห็นแล้วเนาะ อ่า เห็นดูนะ นี่ นี่ ตรงนี้ดูนะ นี่ น่าจะเป็นภาพนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าที่เป็นรูป ที่เป็นรูปเกี่ยวกับแก๊งเชื่อมจิตอ่ะ ผมขออนุญาตเบลอไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมในตัดต่อ <laughs> นะครับ แต่ว่าผมเอามาจากเพจอื่น เพจดีซอกที่ข่าวนะครับ ก็คือมีการโพสต์ไว้แบบนี้นะครับผม อืม มันนานแล้วล่ะ รูปนี้นานมากจนจำไม่ได้ นะครับ เออ นะ ก็เลยเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูนะว่า เอ้ย รูปนี้หรือเปล่า นะครับ แล้วรูปนี้มันมีแคปชั่นเขียนแบบนี้มันผิดหรือเปล่า นะครับ อ่า ส่วนแชร์น่ะ มันไม่มีปัญหาเพราะว่าคนที่แชร์ผมดูแล้วนะครับผม แบบจัง นะครับ เออ เป็นอย่างนั้นนะครับผม
นะครับผิดหมิ่นประมาทประมาทด้วยนะ
ผิดหมิ่นประมาทด้วย มันมีคำว่าอะไรหมิ่นประมาท เฮ้ย มันมีจริงเหรอหมิ่นประมาทเนี่ย
เดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยวรอดูอันนี้คดีอาญาครับไอ้ของศาลเยาวชนและครอบครัวเนี่ยคือมันเป็นคดีคุ้มครองสวัสดิภาพนะครับซึ่ง
เอาเดี๋ยวทำไมมาพูดรวมกัน เมื่อกี้พูดถึงยูทูบเบอร์ เกี่ยวกับไอ้คดีอาญา อ่ะ แล้วไปพูดถึงเกี่ยวกับศาลเยาวชนที่เพิ่งยกไป อะไรงง
ซึ่งทาง ครอบครัวน้องไนท์เขาก็เห็นว่าเขาได้รับความเดือดร้อนถูกเรื่องเขาก็เอาให้ผมนำพยานหลักฐานไปส่งที่ศาลศาลจะวินิจฉัยยังไงมันเป็นเรื่องของศาลแต่คดีพรบคอมที่ถูกฟ้องเนี่ย อันนี้ชัด บอกได้เลยชัด
หืม
แล้วฟ้องประเด็นเดียวไม่ได้ไม่ได้หลักฐานเยอะนะ
แล้วฟ้องคดีอันนี้มันชัด แล้วไม่เกี่ยวอะไรกับศาลเยาวชนครับกับยูทูบเบอร์คนนี้ นะครับ เริ่มจะงงเลยนะเนี่ย ทำไมพูดรวมๆกันเนี่ยทำไมไม่แยกเรื่องพูด ในส่วนของยูทูบเบอร์ก็พูดไปสิว่ายูทูบเบอร์ฟ้องอะไรบ้างนู่นนี่อะไรใช่ไหมล่ะ แล้วจู่ๆก็มาพูดถึงไอ้ศาลเยาวชนที่ไอ้พ่อแม่เด็กเชื่อมจิตนี่โน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> ทุกท่านผมเริ่มจะงงแล้วตอนแรกฟังเข้าใจนะ พูดถึงยูทูบเบอร์ใช่ไหมปากแจ๋วอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวรอดูนะครับวันนี้ที่ศาลอาญาถ้าย้อนไปเมื่อปีหกหกต้นปีนะครับมันจะมีกลุ่มอีนี่อีกคดีหนึ่งที่ว่าผมไปฟังคำสั่งวันนี้นะครับก็ไต่สวนมูลฟ้องไปตั้งแต่เดือนเดือนที่แล้ว เดือนเดือนสิงหา
ผมแนะนำนะไม่ต้องรีบพูดขนาดนี้ค่อยๆพูดไปทีละเรื่อง เหมือนตื่นเต้นเหมือนท่องจำมาพูดมันไม่ได้นะมันต้องค่อยๆพูดไปทีละเรื่องทีละประเด็นเอาให้เคลียร์ทีละประเด็นนะเวลาพูดนะ คนถึงคนฟังถึงจะเข้าใจนะอย่าไปเอาอย่าไปผสมเรื่องนะนี่ผมแนะนำทนายธรรมราชนะ เออในฐานะที่ผมบรรยายข่าวมาหลายปีนะครับ อันนี้แนะนำนะมันต้องไปทีละประเด็นนะครับผม เอออันนี้โอ้ยเปลี่ยนประเด็นปุ๊บแล้วก็กลับเนี่ยมันคนฟังมันงงนะครับ
สิงหานะครับที่นี่ศาลนัดฟังวันนี้ฟังคำสั่งว่าคดีที่ผมฟ้องไปก็คือข้อหาแจ้งความเท็จเพื่อจะแก้ให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญาแล้วก็
แล้วระวังนะ เจ้าหาแก้ความเท็จ ไอ เนี่ยกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญาอะไรเนี่ยนะครับผมไม่รู้นะเพราะว่าผมไม่ได้ใช่นักกฎหมายผมไม่ได้เก่งแต่เท่าที่ผมฟังดูทนายธรรมราชพูดแล้วนี่ ตัวเองก็ต้องระวังนะที่ไปฟ้องคนนั้นคนนี้เนี่ยนะครับผมกลั่นแกล้งคนอื่นให้รับโทษหรือเปล่าโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดู นะครับว่ามันจะเข้าข้อหรือเปล่า เออก็ต้องตรวจสอบนะครับผมเช็คให้ดีอันนี้ด้วยความเป็นห่วงนะต้องเช็คให้ดีนะครับผม เออเพราะว่าเห็นเห็นพูดประเด็นนี้ไงว่า ไป ฟ้องคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ตามมาตราหนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสี่แล้วก็สองหกเจ็ด
อ่า อ่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด
โทษจำคุก กรรมละห้าปี
อ๋อ
สามกรรมศาลประทับรับฟ้องนะครับที่ไปร้องเรียนพระที่กองปราบนะครับกล่าวหาว่าพระเนี่ยโกงเงินวัดฉ้อโกงข้อหาเดียวเดียวกันที่ไปแจ้งเลยพรบคอมฉ้อโกง พรบคอมฉ้อโกง
เออเพราะว่าเพราะว่าทนายธรรมราชก็ไปฟ้องพรบคอมเขาไงไอ้ยูทูบเบอร์ปากแจ๋วนะ
บอกได้เลยมันยังไม่จบ
นะครับเอออันเนี้ย ต้องดูนะว่ามันยังไงนะ อ่ะทุกท่าน ก็ คือผมฟังจริงผมไม่ไม่ค่อยเข้าใจทนายธรรมราชทั้งหมดนะแต่ว่า แต่เท่าที่ฟังดูมันก็มีเรื่องของยูทูบเบอร์ปากแจ๋วนะครับผม แล้วก็เรื่องที่ แต่พูดนิดเดียวนะเรื่องศาลที่อยู่สุราษฎร์นะเรื่องนิดเดียว นะครับผมที่เกี่ยวกับคุ้มครองเด็กนะ เออเขาก็พูดนิดเดียวนะมันก็เลยแบบ ดูแบบก้ำกึ่งกำกวมแบบมันยังไงกันแน่นะเออแต่ที่แน่ๆยูทูบเบอร์ปากแจ๋วแม่งโดนแน่นอนครับผมสิบหกคดีสิบห้าคดีสิบหกคดีนี่แหละโดยประมาณ นะต้องรอลุ้นว่ายูทูบเบอร์ปากแจ๋วคนนั้นเป็นใครนะครับเพราะว่าทนายธรรมราชเองก็ ปิดปริศนาไว้ว่าอย่างนี้นะครับโอเคทุกท่านไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไป นะครับผมก็ทำข่าวอันนี้ตอนนี้ผมทำข่าวร้านทองอยู่นะ ก็ติดตามได้ผมไลฟ์สดนะครับทั้งวัน นะครับผม ไลฟ์สดเรื่อยๆแต่อากาศมันร้อนโทรศัพท์มันก็ร้อนหน่อยนะครับมันก็จะน็อก <laughs> นะครับโทรศัพท์จะน็อกนะ เออฝากติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันเหมือนเดิมนะฮะผมก็อยู่หน้าร้านทองดังนี่แหละ นะทุกท่านนะฝากด้วยนะครับผมสวัสดีครับ